จากเกาะพะงัน
นี่ครับ
สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีรถเข้าจอดชานสามสิบเอ็ดนะครับสุราษฎร์ดอนสักเกาะพะงันสิบเก้านาฬิกาสามสิบรถเข้าจอดครับ
เตรียมขึ้น กรุงเทพสตูลครับ
ทุ่งสงพัทลุงแม่กีสตูล สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีรถเข้าจอดชานชาลายี่สิบหกครับทุ่งสงพัทลุงแม่กีสตูล สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีรถเข้าจอดครับ
ลงละงูครับผม ละงูนี่คือที่เขาจะไปปักไอปากบาลาใช่ไหมฮะ
อ่าอยู่ไอ้นี่ก็
ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันคนไทยคนไทย
คนไทยอ่ะ
โอ้โหที่นั่งเนียบเลยฮะ
อะไรครับ นะ เอ โต้ครับ ผมไม่ใช่อะไรครับ
เอ่อ เอ เจ็ด ครับผม
เอ๊ะหลังเลยพี่
ครับ โอ้โหที่นั่งเนียบเลย ที่นั่งเนียบเลย
ครับผม
สุดยอดขอบคุณครับ
กระเป๋าไว้บนได้นะครับพี่เป็นเบาะสไลด์
ฮะฮะ โอ้ที่นั่งสุดยอดมากครับ รถนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย สามเดือนเองเหรอฮะ รถนี้อายุสามเดือนเองนะครับ มีสวิตช์ นวดด้วย มีกดเรียกพนักงาน เปิดไฟอ่านหนังสือ ใช้นวด ถุงลมนะครับ ปิดถุงลมมีช่อง ยู เอส บี ด้วย ช่อง ยู เอส บี ในการเท้าแขน
คู่กันในบ้าน
ใช่ใช่ไอชาติไทยก็มีของดีรู้ไหมอย่าไปล้อเล่นนะ พี่
โอ้โห สุดยอด โอเคฮะ ถึงละงูสักกี่โมงครับ
ลองประมาณ เกือบสิบโมงครับก็พันกว่ากิโลเนาะ
โอ้ โอ้โห แล้วสตูลนะครับ
สตูลก็สิบโมงเนาะอ่าโอเค อ่า
ตอนนี้ก็ประมาณ
โอ้โห สุดยอดฮะนี่ฮะ
แปดนาฬิกาประมาณเดี๋ยวหกโมง
แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที